บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ครัวเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจร สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับน้องมิ้นมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ครับไปกันที่อำเภอนาสารครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคนหนุ่มไฟแรงครับที่มีประสบการณ์ในวงการนกมาอย่างยาวนานไปพบกับพี่กวางนาสารในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่นาสารนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเจอกับพี่กวางนะคะ เป็นบุคคลที่เกี่ยวกับการแข่งนกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเขาจะให้คำแนะนำแล้วก็จะพาเราไปชมสถานที่ต่างๆค่ะ ตามมาเลยค่ะ พี่กวางสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กวางแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมก็ชื่อในวงการที่เขาเรียกกันกวางนาสาร
ค่ะ
ครับผม
ชื่อจริงนะคะ
จักริดอันบุญศรีครับ
ค่ะ ค่ะ พี่กวางเล่นนกในวงการนี่กี่ปีแล้วคะ
ถ้านับตอนนี้ก็ยี่สิบสองปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบสองปีแล้ว
ครับผม
แสดงว่าเล่นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กๆเลย
เด็กๆเลย ตั้งแต่มสองมสามเริ่มเริ่มเริ่มหันมาเลี้ยงคุกคีละตอนนั้นก็เห็นน้องน้องชายคนหนึ่งเขาเลี้ยงแต่ว่าเออนกอะไรเพาะดีก็เลยลองเอามาหัดเลี้ยงดูบ้างพอเลี้ยงปุ๊บก็หาไปเลี้ยงก็ไปเริ่มจะมีการแข่งขันของแถวบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ
คราวนี้แกก็ชักชวนมา
ค่ะ
ก็เลยไปไปกลายเป็นความชอบ
อื มแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ใช่ครับก็ทิ้งไม่ขาดเลย
ปัจจุบันนี้ <laughs> ปัจจุบันนี้พี่กวางก็แข่งอยู่ทุกวันไหมคะ
แทบจะทุกวันทุกอาทิตย์ดีกว่า
อ๋อทุกอาทิตย์เลย
ครับผมทุกอาทิตย์
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในร้านของพี่กวางนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่กวางจะพาเราไปพบกับทีมงานที่เหลือค่ะตามไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่กวางแนะนำเลยค่ะ
คนนี้ชื่อพี่จักรีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คนนี้น้องจอร์จจะไปแข่งนกกับผมตลอด
อ๋อค่ะแล้วที่เหลือแล้วนะคะ
นี่น้องโอ๊คเป็นน้องชายครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานของพี่กวางแล้วนะคะโดยปกติที่นาสารนี่เขามีแข่งตรงไหนเป็นพิเศษไหมอะคะ
มีฮะมีมีมีเดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้ก็มีราวประกวดสี่ยก แปดดอก
อืม
ชิงเงินรางวัลชิงถ้วย แล้วก็จะมีแซมเป็นบัวดาวรุ่ง
อ๋อ
อ๋อ
คิดยังไงบ้างคะกับการเพาะพันธุ์
ก็ดีอะครับที่นี่แถวนาสารก็มีอยู่หลายเจ้าที่เขาเพาะพันธุ์อยู่ก็สม สมธรรมชาติปล่อยสมธรรมชาติจับคู่กันแล้วก็มีกรงผสมเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมเห็นก็พ่อพันธุ์ผสมพันธุ์เป็นหลายเจ้าครับ ผมว่ามันมันลดปัญหาเกี่ยวกับอ่านกธรรมชาติ เพราะทุกวันนี้ไปนกในป่าธรรมชาติเหลือน้อยลงก็ อ่าป่าโดยจากสาเหตุอ่าฉีดยาหญ้าอะไรเงี้ยนกไปกินแมลงมันก็ตายเยอะแต่ว่าพอมีการเพาะพันธุ์ปั๊บมันก็ทำให้ อ่าทรัพยากรในการ นกมันมีเยอะมากขึ้น มันก็ง่ายต่อการดูแลอนุรักษ์มากขึ้น
อืม ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทีมงานพี่กวางนะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เราได้ถามไปพี่กวางคะนอกจากมุมตรงนี้แล้วยังมีโซนอื่นอีกไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นในร้านก็วางพวกกรงโชว์กรงแข่งขันกันนะฮะ
โอเคเดี๋ยวพี่กวางพาไปดูข้างในหน่อยนะคะ
ครับผม ได้ครับ
นอกจากเลี้ยงนกแล้ว
ครับ
พี่กวางทำอะไรบ้างคะเกี่ยวกับนกอีก
เกี่ยวกับนกส่วนใหญ่ผมก็เนี่ยเอ่อเปิดร้านขายพวกอุปกรณ์แล้วก็บางทีก็รู้จักช่างทำกรงที่ว่าในกลุ่มพวกเพื่อนๆพี่ๆที่ฝีมือดีเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันให้เขาก็มีรายได้
อืม ค่ะ
ก็เลยแนะนำหาลูกค้าให้เขา
อืมอย่างกรงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกรงประมาณที่นี้
อย่างอย่างนี้ทรงอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกบางคนเขาเรียกทรงโอ่งอันนี้ผมว่าไม่ไม่มั่นใจไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นงานเก่าทางปัตตานี
อืม อ๋อ
พอดีด้วยความชอบก็ซื้อมาเห็นแปลกดีจำพวกถ้วยน้ำนกแล้วก็มีมีเพื่อนๆที่ว่าเขาทำเหมือนกันอ่าฮะแล้วพวกไม่ว่าจะเป็นงานตะขออะไรเงี้ยแล้วก็ รู้จักช่าง
ไอ้เมื่อกี้มิ้นเห็นนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ถูกใจมากเลยมิ้นไม่เคยเห็น
ใช่ครับ อ่า
มันคืออะไรคะ
มันเป็นไม้ไผ่สานฮะ
อ่าฮะ
จริงๆตั้งแต่สมัยเก่าเขาใช้กันมานานแล้ว แต่ทีนี้ผมก็มองว่ามันมันดีสำหรับการแข่งขันนกคือมัน save ความร้อน
อืมก็เป็นก็เหมือนเป็นแผ่นสารปกตินี่ใช่ไหมคะ
มันก็น่าจะช่วย ใช่ครับ
ดีกว่ายังไงอะคะ
มันไม่ร้อน
แล้วแต่การล้างการทำความสะอาด
อ๋อก็เวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราไปแข่งเราใช้อย่างเงี้ยพอเราทำความสะอาดล้างอะไรปุ๊บเราก็ควรตากให้แห้ง
อืม
เพราะถ้าไม่แห้งเรามาคุมให้นกนอนมันก็เกิดความชื้นโอกาสที่นกจะป่วยง่ายๆขึ้น
อ๋อแล้วอย่างมีแบบ
ครับ
ต้องเคลือบต้องทำอะไรต้องมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ถ้าเคลือบก็อายุการใช้งานก็จะดีขึ้นแต่แนะนำว่าให้ไปเคลือบลักษณะเป็นสีด้านถ้าเป็นแลกเกอร์แวว
อืม
มันจะสะท้อน
สะท้อนอะไรอะคะ
เวลาสมมติว่าเราแข่งขันพอใส่ไปเนี้ยจังหวะแดดลงกรง
อ่าฮะ
ความความแววความสะท้อนมันสะท้อนสะท้อนขึ้นมาโอกาสทำให้นกที่เล่นอยู่เสียจังหวะในการแข่งขันได้
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ <laughs> มีมีส่วนอื่นอีกไหมคะนี่มีโซนอาหารด้วย
อ๋อส่วนอาหารนี่ก็ส่วนใหญ่ ก็เนี่ยจริงๆอะผมช่วยงานที่บ้านอยู่ตอนเรียนจบก็กลับมาอยู่ที่นี่อันนี้ก็ว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยที่ความเราเลี้ยงนกชอบนกด้วยก็เลยเอามา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางในนาสารเพราะเวลาพรรคพวกเขามานั่งแลกเปลี่ยนกันก็มาซื้ออาหารมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ขายขายอย่างอื่นด้วยอาหารหมา
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็มีคนเข้ามาถามถามแล้วก็
อะไรเงี้ยขาย ก็เลยเอามาลงเผื่อที่จะ
<laughs> ใช่ครับเป็นพวกกรงแต่ก็ราคาท้องตลาดทั่วไป
อ๋อท่านผู้ชมคะอันนี้นี่สะดุดตามากพี่กวางแนะนำอันนี้หน่อย
เอ่ออันนี้เป็นกรงแกะของช่างลอฮิงตะโลกะโปอยู่ปัตตานีฮะ
อืม
วันก่อนผมได้ไป
น่าค่ะ
ได้ไปเที่ยวปัตตานีกับกิจแม่กองแล้วก็ทนายออส แล้วก็ เกิดตกลงปรงใจชอบก็เลยสั่งคนละใบทีนี้ก็เลยเอามาเก็บ
<laughs> น่าเอกลักษณ์เขาแบบเด่นมาก
ใช่ครับผมก็เลยตั้งใจว่าทำเป็นชื่อร้าน ชื่อร้านสีลักษณ์
ค่ะ
ก็เลยให้แกทำออกไอเดียออกมาทำไงก็ได้ให้คอนสีลักษณ์
แล้วเทคนิค ก่อนจะไปแข่งของพี่กวางนะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากครับก่อนนั้นก็คือหนึ่งนกต้องร่างกายต้องพร้อมอาหารการกินคือนกต้องสมบูรณ์ทุกอย่าง
ค่ะ
พักผ่อนเต็มที่
ค่ะ
แล้วตอนเช้าก็ดูจากความสดชื่นความพร้อมของเขา
ค่ะ
ดูตัวไหนพร้อมแล้วก็เอาตัวนั้นออก
อื
อืมพอไปถึงสนามก็ปรับสภาพง่ายๆคือให้เขาพักในรถอยู่สักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ค่อยเอาลงแล้วก็ให้เขาเห็นบรรยากาศรอบๆสนามเพื่อให้ปรับความความคุ้นเคยความชิน เวลาพอขึ้นแข่งเขาได้แบบมีสมาธิไม่ระแวง
ค่ะ
ครับ
ไหนแล้วของพี่กวางนี่เลี้ยงไว้กี่ตัวคะ
แปดตัวครับตอนนี้
แปดตัวมีตัวไหนที่ทำผลงานเก่งๆเลย
ช่วงนี้ก็ต้องเป็นเจ้าช้างเจ้าช้างเจ้าฟ้าใสแล้วก็เริ่มมีสายไฟ
ค่ะ
ขึ้นมาครับ วันนี้เป็นนกของคุณอ้นอุ้มแชมป์ถ้วยพระราชทานที่วัดไร่ขิงที่ผ่านมา
ค่ะ
พอดีเขาเบื่อทางกรุงเทพก็เลย
<laughs>
นกมาแข่งทางใต้รางวัลดี
ค่ะ
ครับผม
แล้ว เลี้ยงดูเขาเป็นพิเศษไหมอุปอุปนิสัยใจคอเขาล่ะคะ
คือรู้ใจกันแล้วมากกว่า
อื
ก็เป็นนกที่เลี้ยงง่ายตัวหนึ่งครับตอนเช้าก็
ม
เปิดผ้ามาเจ็ดโมงครึ่ง ให้อาหารการกินอะไรปกติแล้วก็ในทุกๆหนึ่งอาทิตย์จะต้องมีการบินให้ให้เขาบินสักสองถึงสามครั้ง
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติอาทิตย์นี้มีรายการใหญ่แล้วก็จะให้บินเต็มวันสักวันหนึ่งบินครึ่งวันสักสองครั้ง
บินเต็มวันนี่คือยังไงอะคะ
ก็ปล่อยบินตั้งแต่ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยครับ
แล้วเก็บอีกที
บ่ายสอง
โอ้นั่นคือเต็มวัน
เต็มวันครับ แต่แล้วก็พอสามโมงผมก็บ่ายสามให้นกอาบน้ำปกติ
อืม
พออาบปุ๊บก็ออกมาวอร์มแดดสักชั่วโมงหนึ่งให้ตัวเขาแห้งแล้วผมก็เก็บนกทุกตัวจะทำเป็นระบบอย่างนี้
อ๋อเป็นระบบแบบนี้แล้วอาหารการกินนะคะกินอะไรเป็นพิเศษไหมก่อนแข่งทานอะไรอะคะ
แต่ที่สำคัญ เหมือนทั่วไปเลยครับผมเน้นธรรมชาติพวกผลไม้พวกพวกกล้วยทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหินจะให้สลับกัน
อืม
แล้วก็ เสริมพวกแก้วมังกรมะละกอส้มแอปเปิลพวกนี้เข้ามาบ้าง
อ๋อกินส้มด้วย
ให้ครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะให้เวลาหลังจากแข่งเสร็จก็คือให้เขาได้สร้างความชุ่มคอ
อืม
เพราะไปแข่งเนี่ยเขาจะใช้พลังในการร้องค่อนข้างเยอะ
นั่นคือหมายถึงให้กินส้มหลังแข่ง
หลังแข่ง
อ๋อมัน
หลังแข่งกลับมาแข่ง
มันให้ชุ่มชุ่มคออะไรประมาณนี้
ใช่ครับแต่ก่อนแข่งผมจะส่วนใหญ่จะให้วันศุกร์
อ๋อ
อืมวันศุกร์เสาร์นี่จะให้ส้มให้มะละกอ
ค่ะ
เพราะเวลาแข่งปุ๊บอย่างน้อยเป็นเวลาแข่งขันเกิดสมมติว่าเขาถ่ายท้องไงมันได้ถ่ายได้สะดวกไม่เสียโอกาส
อืม
เพราะเคยว่าไม่ให้กินมะละกอเลยแต่พอมันถ่ายท้องปุ๊บมันเหมือนสะดุดเป็นราวทำให้ เสียจังหวะ
อืม
ในการร้องไปได้
ค่ะก็มีผลงานมากมายเลยนะคะสำหรับพี่กวางเดี๋ยวเราไปนั่งคุยและถามหาเทคนิคดีๆต่างๆกันต่อดีกว่าค่ะ
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน พี เอส ที Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด สอง สี่ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง สาม สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท
แล้วเวลาพี่กวางไปหานกดีๆนี่พี่กวางไปหาที่ไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะดูตามสนามซ้อมอะครับหรือบางทีก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่ว่าเขาไปสนามซ้อมบ่อยๆเขาก็จะมาเหมือนแนะนำมาบอกบอกลองไปดูตัวนี้ดิของคนนี้คนนี้เป็นไงมั่งอ่ะเรามีเวลาเราก็ลองไปดูถ้าโอเคชอบถูกใจเราก็ค่อยๆตามแล้วก็ค่อยขอซื้อ
อ๋อค่ะ เรารู้เทคนิคการดูนกของพี่กวางแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้วงเคล็ดลับเทคนิคการเลี้ยงนกในหนึ่งอาทิตย์ของพี่กวางกันค่ะในหนึ่งอาทิตย์นะคะพี่กวางทำอะไรบ้างตั้งแต่จันทร์อังคารพุธไปเรื่อยๆมีเป็นโปรแกรม่เลยไหมคะ
เอ อเอาตั้งแต่วันจันทร์ก่อนส่วนใหญ่ผมว่าอย่างน้อยคือนกที่ว่าเราจะแข่งเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะรู้แล้วว่าอาทิตย์นี้เราจะไปแข่งสนามนี้รายการแข่งประเภทอะไรนกตัวไหนที่เราตั้งใจว่าจะไปแข่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็มีการเตรียมตัวที่ว่าตอนเช้าก็ปกติอะครับเจ็ดโมงครึ่งก็เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำน้ำดื่มนี่ผมจะค่อนข้างซีเรียสสำคัญน้ำประปาน้ำ
อืม
จะไม่ใช้ผมจะให้น้ำแร่
อืม
ก็พอเปลี่ยนผลไม้อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนกทุกตัวผมก็จะออกไปตากแดด ตากประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง พอนกเสียงทองผมก็จะตากถึงประมาณสิบเอ็ดโมง
อื
พอนกสากลผมก็จะเริ่มมาตากตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงประมาณบ่ายโมงแล้วผมก็เก็บ แต่ว่านกทุกตัวจะมีการได้บินกันหมดเลยแต่จะสลับกันเป็นช่วงๆช่วงเวลาสมมติวันจันทร์ตัวนี้บินวันอังคารก็เอาตัวนี้บินออกมามีรอบเช้ารอบบ่าย
อืม อืม อ๋ออืม
ส่วนอาหารการกินก็
แล้วอย่าง
กล้วยมะละกอส้ม แก้วมังกร
อืมหืม
แอปเปิลพวกนี้ก็คือจะสลับแต่ว่าจะมีกล้วย
มันกินดีกว่ามินอีกอะ <laughs> อย่างหนอนนะคะ
หนอนผมก็จะให้กินตอนเช้าทุกตัวอยู่แล้วสองตัวสามตัวก็จะให้เป็นปกติ
อืม
แต่ว่าเวลาตอนเย็นเนี่ยผมจะโรคจิตจังผมจะไม่ค่อยให้เหมือนชาวบ้าน <laughs> ผมผมว่านะผมคงไม่เหมือนใครแล้วผมจะดูอาการนกถ้าเกิดสมมติวันไหนนกตัวนั้นอาการคึกร้องเยอะทั้งวันวันนั้นผมตอนเย็นผมจะให้กินหนอนก่อนนอน
อืม
แต่ถ้าวันไหนตัวตั้งเฉาๆเงี้ยผมจะไม่ให้กินผมเหมือนเป็นการทำโทษมัน ผมอยากให้มันได้รู้ว่า เออวันนี้ที่เรากินหนอนเพราะอะไรเพราะเรามีอาการอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ผมว่ามันก็คงมีเซนส์กับผมแล้วมั้ง
แล้วมันรู้เหรอพี่ มันรู้ไหม
ไม่รู้ก็ต้องรู้อะ
โอเค <laughs> แล้วมีพิเศษกว่านั้นอีกไหมคะแบบ
โดนบังคับ
มิ้นเคยเห็น เขาให้กินแกงส้มคลุกกับข้าว
อ๋อผมให้ครับ
ให้ให้
ส่วนใหญ่จะทุกวันประมาณวันพุธวันพฤหัสเนี่ยผมจะให้
ก็คือการเลี้ยงนกของพี่กวางเนี่ยมีโปรแกรมอยู่แล้วจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยทำอะไรบ้างเช้าสายบ่ายเย็นเวลาไหนทำอะไรบ้าง
มีครับ ใช่ มีส่วนแกงส้มเนี่ยผมก็จะให้เอ่อข้าวสวยแล้วก็เอาแต่น้ำแกงส้มมาใส่แล้วก็จะใส่ในถ้วยอาหารอีกอีกถ้วยหนึ่งจะให้เขากิน
อืม อืม
ส่วนในตอนตอนเช้าพอตอนใส่ให้กินเนี่ย ผลไม้ผมจะไม่ใส่ก่อนผมต้องการให้เขาให้เขากินแกงส้มให้รับได้
อืม
มันเหมือนเป็นตัวสมุนไพร ช่วยในเรื่องระบาย ฆ่าพยาธิเอยแล้วก็ช่วย ระบบขับถ่ายของนกก็ก็ช่วยได้
อ
แต่พือเขาเริ่มกินจุดนี้ปุ๊บผมก็ค่อยไปเสียบผลไม้แล้วก็เอาแกงส้มออกเพราะว่าทิ้งนานๆผมว่ามันก็คงบูดเวลาโดนแดดโดนอะไร
ม อ๋อ อืมค่ะ
ส่วน อาหารก็เป็นอาหารทั่วไปที่มีตามท้องตลาดแต่ว่าผมมาปรุงมาปรุงเองเพิ่มวิตามินสูตรของผมที่ผมทำลงไปใส่ให้นกกิน
อื ม อืม
แล้วก็วิตามินเนี่ยผมก็จะใช้เน้นตัวของนอกเพราะมันจะมีความเข้มข้นสูงกว่าตัวที่เขาขายกันในไทย
ค่ะ อืม
พวกนี้ก็จะไม่ใช่เป็นสารกระตุ้นไม่มีตัวโดป
อืม
มันเหมาะสำหรับพวกนกแก่นกที่มีอาการ drop อะไรเงี้ยมันก็มีอาการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็ว เร็วกว่าตัวอื่นๆเขา
แล้วก่อนแข่งนะคะก็ทำแบบนี้ไหมหรือว่ามีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง
ก่อนแข่งก็เหมือนกันครับส่วนใหญ่พอทุกถ้าเป็นวันก่อนแข่งหนึ่งวันสมมติเราแข่งวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยผมก็จะเตรียมจะรู้แล้วว่านกตัวไหนที่จะไปแข่งผมก็จะออกตากแดดตอนเช้าสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็แยกเป็นสัดส่วน พอแยกปุ๊บวันนั้นทั้งวันผมก็จะให้เขากินเต็มที่เลยใส่หนอนใส่อาหารเขาอยากกินอะไรก็ให้เขากินเลย
อืม อืม
พอตอนเย็นบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามผมก็จะเอาออกมาอาบน้ำพออาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนใส่กรงแข่ง
อืม
แล้วก็อุ่นแดดให้ตัวเขาแห้ง สี่โมงกว่าๆห้าโมงก็ค่อยเก็บเข้านอน
อืมอันนี้คือก่อนแข่ง
ครับส่วนตอนเช้าก่อนออกไปแข่งก่อนอีกอย่างหนึ่งผมจะมีวิธีการปลุกนก สมมติว่าถ้านกที่ว่าผมจะเอาไปแข่งเนี่ยผมจะไม่เปิดผ้าก่อนผมจะเอาตัวที่ไม่ไม่แข่งมาเปิดผ้ามาเลี้ยงให้เขาได้ร้องโต้กันเพื่อกระตุ้นให้นกที่ว่าที่จะเอาไปแข่งอ่ะมันได้มีความคึกความพร้อมที่ว่าแบบ
อืม อืม
อยากจะออกมาสู้สู้รบกับเขามากขึ้น
คือคือไอตัวแข่งเนี่ยคุมผ้าไว้
ใช่
แล้วก็ให้ตัวที่ไม่ได้ไปแข่งเนี่ยเปิดผ้าแล้วก็มาร้องสู้กัน
ใช่เราจะเลี้ยงเราจะเลี้ยงตัวที่ไม่ ไม่ไปแข่งก่อนเอาลงมาบางทีมาตั้งตั้งตั้งเรียงเรียงกันให้มันแบบร้องโต้โต้กัน
อ๋อ ค่ะ
เพื่อกระตุ้นให้ตัวที่ว่าที่จะออกไปแข่งอ่ะ
มันอยากอยากจะออกมาแข่ง
ใช่มันร้องพอมันเริ่มร้องในผ้าเยอะเราค่อยเอามันลงมา
อืม อืม
เลี้ยงแล้วก็ ออกไปแข่ง
อ๋อเป็นงานปลุกนกอย่างที่พี่กวางว่าแล้วหลังแข่งนะคะ
ใช่ หลังเสร็จเสร็จกลับมาปุ๊บผมก็จะมาเปลี่ยนถ่ายใส่กรงพักแล้วก็ให้กินวิตามินให้กินของอะไรให้กินเต็มที่เลย
อืม
แล้วก็ให้อาบน้ำอะไรปกติ พอถัดมาวันจันทร์นกที่แข่งผมว่าจะมีการพักใส่กรงพักบ้างใส่กรงบินบ้างแล้วก็แยกเป็นสัดส่วนก็คือจะไม่ตากแดดไม่อะไร
อืม อืม แล้วระหว่างการแข่งอะคะพี่กวางทำทำอะไรบ้าง
อ๋อตอนเช้าถ้าออกไปแข่งเนี่ยผมก็จะ พอหลังจากเปลี่ยนอาหารเสร็จปุ๊บผลไม้ทุกอย่างผมก็จะใส่ เอ่อหนอนอาหารเม็ดผมก็จะใส่ให้เขาเต็มที่เลยพอไปถึงสนาม
อืม
ก็จะให้เขานั่งอยู่ในรถสักแป๊บหนึ่งสักสิบนาที พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ค่อยเอาลงมาแล้วก็เปิดผ้าครึ่งให้เขาเห็นบรรยากาศรอบๆสนาม ว่าเหมือนเป็นไงเพื่อให้เขาปรับความคุ้นปรับสภาพ แล้วพอถึงใกล้แข่งสักสิบนาทีผมก็จะเอาอาหารเม็ดพวกหนอนออก แต่ว่าคงเหลือน้ำและผลไม้จะเสียบไว้
อืม อืม แล้วตอนแข่งอยู่ก็คือให้เขากินแค่นั้นพี่กวางเปลี่ยนอะไรไหม
กินแค่นั้น ไม่เปลี่ยนเพราะผมเชื่อว่านกถ้าเกิดสมมติร่างกายเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะมี
อ่า
อาการอยากร้องอยากเล่นทั่วไปอยู่แล้ว
อืม
โอกาสหิวมีบ้างเวลากรรมการเข้าจุดนี้เราเราห้ามไม่ได้มันอยู่ที่อยู่ที่จังหวะ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็อยากให้พี่กวางเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
มาลองเล่นลองเลี้ยงนกกรงหัวจุกกันหน่อยค่ะ
ครับจริงๆผมว่า นับเป็นกีฬากีฬาหนึ่งก็ได้นะนกหัวจุกเนี่ยผมว่าจริงๆมันสนุกผมอยากให้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เข้ามาลองศึกษามาเลี้ยงมาแข่งขัน
ค่ะ
ดีกว่าไปยุ่งพวกยาเสพติดพวกอบายมุขต่างๆแถวนี้มีเยอะครับน้องๆมาปุ๊บก็จะมาชวนผมก็จะชวนบอกมาลองมาเลี้ยงมาเลี้ยงอะไรดูก็มีแต่ยังเด็กแต่ที่สำคัญอย่าทิ้งการเรียน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อยากให้ฝากถึง วงการนกกรงหัวจุก ประเทศไทยตอนนี้หน่อยค่ะ
จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่จะว่าไปย่ำแย่ของนกเสียงทองก็ว่าได้ เพราะว่าปัญหามันหลายๆด้านทั้งเรื่องผู้เล่นบีบเจ้าคะแนนเรื่องกรรมการก็ไม่กล้าตัดสิน
อืม
ผมอยากให้ทุกคน เล่นกันให้แฟร์ๆเอ่อวัดกันที่คุณภาพของนก เรามาแข่งนกร้อง ไม่ใช่เจ้าของมาร้องแข่งกัน
ค่ะ
แล้วผมว่าวงการนี้จะน่าเล่นขึ้นไปอีกเยอะ ครับผม
ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกของพี่กวางค่ะพบกันใหม่ตอนหน้านะคะอย่าลืมติดตามชม สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่าแขกรับเชิญในรายการวันนี้คือใครพิมพ์ A ต้นจันดีพิมพ์ B กวางนาสาร ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม หก สี่ หก สี่ สี่ ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนซุปเปอร์เทอร์โบ by เล็กข้าวเหนียว ฟรี สนใจวิตามินโปรตีนโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า
ก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนชา ก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียว เล่นได้ยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน พี เอส ที Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด สอง สี่ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึงสามสูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในวงการนกที่ผ่านมาของพี่กวางนาสารครับ รวมไปถึงเทคนิคการเลี้ยงนกกรงหัวจุกครับ ต้องขอบคุณแขกรับเชิญในรายการของเรามากๆเลยครับ ช่วงต่อไปครับ พบกับช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับผม ช่วงคนรักนกรีพอร์ต
เอาละครับวันนี้นะครับมาชมบรรยากาศณสนามตลาดนัดกลางซอยเคียนดัดนะครับวันนี้เปิดสนามนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับสำหรับประเภทเจ้าเสียงทองนะครับนี่นะครับ สนามสวยนะครับสวยมากๆนะครับบรรยากาศนะเสียงทองนะฮะอ่านี่มาดูกันนะ ผู้เล่นนะ เข้าแล้วว่ายังไงมาไม่มาเอ้ยนะฮะเนี่ย เอาละครับมาต่อนับดอกกันนะฮะณสนามกลางซอยเชียนดัดเรานะครับนัดเปิดสนามประจำวันอาทิตย์นะครับเป็นไงครับ อ่า อ้าวแล้วครับหมดขันไปแล้วครับ มาต่อกันเลยนะสี่ยกแปดดอกนะฮะนี่นะมุมนี้นะมาต่อกันเลยครับ เป็นไงครับมาหรือยังครับ อ่ามีเบิ้ลนะมีเบิ้ลเบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอ่า นี่แหละครับสี่ยกแปดดอกความมันณสนามเชียนดัดนะฮะ นี่ฮะวันนี้นกเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเปิดสนามนะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มานะครับ
บรรยากาศการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสากลนะครับวันนี้สนามโนราชิงสิบหกรางวัลนะครับบัตรห้าร้อยจัดโดย พิชาตินายสนามโนรานะครับบัวห้าพันนี่ครับ ทีมงานสิงโกราครับ บรรยากาศข้างสนามวันนี้นะครับ ทีมงานเชียร์นกทีมงานยอดขุนพลนะครับ รองประธานนกกรงหัวจุกหาดใหญ่นะครับที่ชายอินเตอร์นะครับ เซียนนกบินหลานาทวีนะครับวันนี้มาเยือนสนามโนรา วันนี้มาซ้อมสากลสนามโนรานะครับ โดยทีมงานยอดขุนพลหาดใหญ่ หมายเลขที่หนึ่งวันนี้นะครับคะแนนสามร้อยเก้าสิบเอ็ดที่สอง สามร้อยเก้าสิบที่สาม สามร้อยแปดสิบสาม ที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นนกของเสียอ้อย ที่สาม ของก๊อฟ สิงโกรา นะครับวันนี้
ช่วงคนรักนกรีพอร์ต
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับเพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจจะร่วมรายการความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองหรือว่านกกางเขนดงส่งมาทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกมอบให้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก สมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทวิตามินโปรตีนซูเปอร์เทอร์โบ by เล็กข้าวเหนียวต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการเรามากๆเลยครับช่วงนี้เวลาของรายการเราได้หมดลงแล้วแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์ครับพบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตสอนมินเชียร์นกบินหลาหน่อย
ก็การเชียร์ก็เหมือนการตบมือเชียร์ครับเออ กระดกนะครับ
อ๋อให้มันกระโดดแบบนี้
ครับ ก็มีทั้งลีลาแล้วก็สำนวนในการร้อง
อ่าไหนไหนพี่ลองทำ
อ่าเห็นแล้ว
อ๋อ
อ่าเนี่ยครับ
อ๋อ เงียบ
ครับ
<laughs>
<laughs> ตัวอื่นร้องแทนครับ
<laughs>